สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็พบกับครูเอเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะคณิตศาสตร์ของเราก็จะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องการวัดจำนวนของความยาวของสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กก็หยิบหนังสือคณิตศาสตร์ของเราเล่มนี้มาเลยและเปิดหน้าการวัดเลยค่ะลูก เพราะว่าวันนี้เราจะทำหน้านี้เลยนะคะลูกนะคะหน้านี้เลยการวัดจำนวนนะคะโดยใช้สิ่งของมาแทนเครื่องมือมาตรฐานที่เราเรียนกันสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองค่ะวันนี้ครูเอกก็ขึ้นไว้บนกระดานเรียบร้อยแล้วครูเอกวาดในหนังสือแบบฝึกหัดของเราเนี่ยไว้บนกระดานแล้วนะคะลูกทีนี้เด็กๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะลูกการวัดความยาวสิ่งของนะคะลูกสิ่งของที่ให้มาก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วก็จะมีอะไรลูก ดินสอไม้บรรทัดสีเทียนและก็สีเมจินั่นเองค่ะทีนี้ จากสัปดาห์ที่แล้วเราวัดโดยใช้กิ๊บหนีบกระดาษนะคะลูกครูเอกเขียนสัญลักษณ์โดยใช้สี่เหลี่ยมแทนแล้ววันนี้ในแบบฝึกหัดของเด็กๆก็คือการให้เด็กๆวัดสิ่งต่างๆโดยการใช้ ฝาขวดน้ำฝาขวดน้ำก็มีลักษณะเป็นวงกลมซึ่งครูเอ๋เขียนไว้บนกระดานแล้วว่าใช้วงกลมเป็นสัญลักษณ์แทนฝาขวดน้ำนั่นเองนะคะลูกทีนี้ครูเอ๋ก็จะเขียนไว้ให้เด็กๆแล้วทั้งหมดมี4ข้อด้วยกันก็คือมีดินสอ ดินสอเราจะมาหาความยาวของดินสอโดยการใช้ ฝาขวดน้ำแต่ครูเอ๋ใช้อะไรแทนลูกใช้วงกลมแทนครูเอ๋ก็จะเอาวงกลมมาเรียงต่อกันให้ได้กับความยาวของดินสอแล้วให้เด็กๆนับนะคะลูกว่าดินสอมีความยาวเท่าไหร่กับวงกลมของฝาขวดน้ำเด็กๆพร้อมแล้วนับพร้อมๆกันเลยนะคะลูก1 2 3 4 5 6 7 8เราได้วงกลม8วงก็คือเราก็ต้องเขียนเลขอะไรลูก8นั่นเองความยาวของ ดินสอเท่ากับฝาขวดน้ำ8ฝานั่นเองนะลูกเอ๋ใช้วงกลมแทนฝาขวดน้ำต่อไป ไม้บรรทัดของเราเอ๋ก็ใช้วงกลมแทนฝาขวดน้ำเด็กมาช่วยกันนับว่าไม้บรรทัดมีวงกลมกี่วงกลม1 2 3 4 5 6 7 8 9วงกลมมี9วงนะคะลูกเราก็เขียนเลขอะไรลูกแสดงค่าก็คือเลข9นั่นเองเด็กก็เขียนเลข9เลยไหมลูกต่อไป สีเทียนสีเทียนของเราเด็กๆดูซิว่าเราจะได้วงกลมกี่วงกลมนะคะลูก1 2 3 4 5 6เราได้วงกลม6วงเราก็เขียนเลข6นั่นเองนะคะลูก เขียนเลข6เลยต่อไป สีเมจิสีเมจิดูเด็กๆมาดูความยาวของสีเมจิว่าเราจะได้วงกลมทั้งหมดกี่วงนะคะลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วงเลยเด็กเห็นไหมลูกเราได้10เราก็ต้องแสดงค่าคือเลขอะไรลูกเลข10นั่นเองนะเราได้แล้วทีนี้เด็กลงมาสรุปดูว่า สิ่งของที่ให้มานี้มีดินสอไม้บรรทัดสีเทียนและสีเมจิอะไรยาวที่สุดเด็กๆอะไรเอ่ยมีค่ามากที่สุดมีเลขอะไรเลข10นั่นเองและอะไรมีค่าน้อยที่สุดก็คือเลข6แสดงว่าสีเทียนสั้นที่สุดนั่นเองแล้วก็สีเมจิยาวที่สุดนะคะลูกทีนี้ สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราได้ตัวเลขแสดงค่าของความยาวที่วัดได้แล้วเราก็จะมาระบายสีลงหน้านี้เลยก็คือในแบบฝึกหัดของเด็กก็จะอยู่ด้านล่างนะคะครูเอ๋ขึ้นไว้ให้ ตรงนี้นะคะลูกทีนี้เราต้องมาระบายสีนะคะลูก โดยครูเอ๋เขียนวงกลมเป็นแผนภูมิเปรียบเทียบความยาวที่วัดได้นะคะลูกครูเอ๋เด็กๆเห็นไหมว่าครูเอ๋ระบายสีส้มไว้มีทั้งหมดกี่วงลูกเด็กๆ1 2 3 4 5 6 6 วงมาจากไหนก็มาจากอะไรที่เป็นเลข6ลูกอะไรเอ่ยคือสีเทียนนั่นเองสีเทียนมีความยาวเท่ากับวงกลม6วงเด็กก็จะต้องระบายสีเด็กๆดูสังเกตตรงนี้นะลูกด้านล่างของแบบผักเด็กๆก็จะมีสี มีภาพกำกับไว้ว่ามีดินสอสีเทียนไม้บรรทัดและสีเมจิเด็กๆต้องดูสังเกตให้ดีนะคะลูกอย่าระบายผิดภาพเด็ดขาดนะคะลูกถ้าเรานับ สีเทียนได้6เราจะต้องระบายตรงกราฟนะลูกเนี่ยกราฟแสดงความยาวเนี่ยตรงช่องสีเทียนแล้วคะให้ได้6นะคะลูกอย่าเกินอย่าขาดนะคะลูกต่อไปทีนี้เราก็มาดูอีกต่อไปอะไรนะ สุดท้ายนี้เอาเป็นไม้บรรทัด สมมติเป็นไม้บรรทัดเด็กๆความยาวของไม้บรรทัดได้9เด็กๆก็ต้องไหนหาไม้บรรทัดสิไม้บรรทัดอยู่นี่เองเด็กต้องระบายสีวงกลมทั้งหมดเท่าไหร่ลูกเท่ากับตัวเลข9เด็กต้องระบายสีไปเลยนะคะลูก1 2 3 4 5 6 7 8 และ9 9พอนะคะลูก9พอเลยเพราะว่าไม้บรรทัดยาว9นะคะลูกต่อไป อีกอะไรอีก สีเมจิเด็กๆรู้เลยสีเมจิความยาวเท่ากับ10วงกลมหรือ10ฝาขวดน้ำนั่นเองเด็กก็ต้องระบายสีนับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กต้องระบายให้หมดเลยเท่ากับความยาวของสีเมจิแล้วก็นี่เลยสุดท้ายเราคืออะไรลูกดินสอ8นะคะลูก8ความยาว8วงกลมหรือ8ฝาขวดน้ำนั่นเองเด็กก็ต้องระบายดินสอนะคะลูกเท่ากับ8วงกลมเลยนับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมลูกเด็กต้องระบายเท่ากับความยาวตัวเลขที่เด็กๆเขียนไว้ลูกอย่าให้ขาดอย่าให้เกินเพราะสีถ้าระบายแล้วลบไม่ได้เด็กสามารถเลือกสีอะไรก็ได้ตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะลูกแต่ต้องระบายให้เท่ากับจำนวนตัวเลขที่แสดงไว้ในช่องสี่เหลี่ยมที่เด็กเขียนเอาตามครูเอ๋นี่เลยลูกให้นับวงกลมที่ครูเอ๋วาดไว้ให้บนกระดานนะคะลูกแล้วเด็กก็แสดงเลย ดินสอมีความยาว8ส่วนไม้บรรทัดมีความยาว9วงกลมส่วน สีเทียนมีความยาว6วงกลมส่วนสีเมจิมีความยาว10วงกลมนั่นเองนะคะลูกเสร็จแล้วเด็กๆก็เห็นไหมลูกนี่ตามนี้เลยอ่ะดูเลย ตามแบบฝึกหัดของเด็กๆนี่เลยนะลูกนะคะลูกอ่ะตามแบบฝึกหัดนี่เลยเด็กๆดูนะคะลูกว่าเนี่ยเด็กๆต้องระบายอันนี้คือดินสอสีเทียนไม้บรรทัดและสีเมจิเด็กๆดูว่าตรงเนี้ยเด็กๆใส่เลขอะไรเด็กต้องระบายให้เท่ากับจำนวนตัวเลขที่เด็กๆเขียนไว้นะคะลูกดินสอเท่ากับอะไรเอ่ย8นะคะลูกที่เราเรียนกันไปบนกระดานนะคะลูกเด็กๆอย่าลืมนะอ่ะเดี๋ยวจบวิชาคณิตศาสตร์แล้วไว้ว่าเราจะเรียนควบคู่กันก็คือเล่มบุคคลและสถานที่นั่นเองเด็กๆหยิบมาแล้วก็เปิดหน้านี้เลยค่ะลูกเด็กๆเปิดหน้านี้เลยนี่เลยสองหน้านี้เลยวันนี้เราจะเรียนเรื่องนะลูกโรงเรียนของเราน่าอยู่นั่นเองนะคะลูกวันนี้เราจะมาดูกันว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่นั้นมีอะไรบ้างนะคะสำคัญเลยนะคะลูก เด็กๆต้องรู้จักกับอะไรชื่อของโรงเรียนเพราะว่าเนี่ยครูเอกเขียนไว้บนกระดานแล้วเพราะว่าเด็กๆคนนี้จะต้องมาเขียนชื่อโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะลูกอ่ะ ทีนี้เรามาดูบนกระดานเลยนะคะลูกเล่มบุคคลและสถานที่เราจะต้องเรียนเรื่อง โรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะลูกทีนี้โรงเรียนของเราน่าอยู่อันดับแรกเลยครูเอกบอกว่าเด็กๆจะต้องรู้จักกับชื่อของโรงเรียนแล้วก็ต้องฝึกเขียนชื่อโรงเรียนให้ได้นะคะลูกครูเอกเขียนไว้ว่า โรงเรียนของเราชื่อเด็กๆดูเลยนะตัวหนังสือสีเหลืองนี่เองนะคะลูกอนุบาลศึกษาปัญญาเด็กๆเวลาเขียนเด็กๆต้องดูตัวหนังสือสีเหลืองเขียนลงไปในใบงานของเด็กๆนะคะลูกเด็กๆเราอยู่อนุบาล เราจะต้องเขียนคำว่าอนุบาลด้วยนะลูกแล้วก็ต่อด้วยศึกษาปัญญาเพราะว่าโรงเรียนเราชื่อโรงเรียนอนุบาลศึกษาปัญญานั่นเองนะคะลูกแล้วทีนี้พอเรารู้จักชื่อโรงเรียนแล้ว ก็จะรู้จักกับบุคคลสำคัญในโรงเรียนนะคะลูกตามใบงานของเด็กๆนั่นเองก็คือบุคคลสำคัญในโรงเรียนนะคะลูกเริ่มเลยฉันชื่อตัวเรานั่นเองเด็กๆชื่ออะไรนะคะลูกเด็กๆก็เขียนลงไปเลยในใบงานของเด็กๆนะคะลูกฉันชื่อเขียนไปเลยชื่อนามสกุลของเด็กๆแล้วต่อไปก็คือช่องต่อไปก็จะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทที่เรารู้จักกันตอนที่อยู่อนุบาล2นะคะลูกขึ้นมาตอนอยู่อนุบาล3เราก็รู้จักกันในกลุ่มไลน์ของเราอยู่แล้วเด็กๆสนิทกับเพื่อนคนไหนบอกคุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนชื่อให้ได้นะคะลูกเขียนชื่อเพื่อนลงไปเลยแล้วต่อไปก็มีช่องที่3ก็จะเป็นครูประจำชั้นนะคะลูกครูประจำชั้นทีนี้อนุบาล3เรามีทั้งหมด2ห้องด้วยกันนะคะลูกถ้าใครอยู่อนุบาล 3/1 อยู่ห้องครูเอครูเอก็จะชื่อคุณครูสุคนธาใครที่อยู่อนุบาล 3/1 เด็กต้องเขียนคุณครูสุคนธาลงไปนะคะลูกแต่ใครอยู่อนุบาลถ้าห้องครูแป้งห้องครูแป้งอยู่อนุบาล3นะลูกทับ2ก็จะเขียนชื่อคุณครูแป้งลงไปก็คือคุณครูปานิสรานะคะลูกคุณครูปานิสรานั่นเองเด็กดูนะคะลูก 3/1 คุณครูสุคนธา 3/2 นะคะลูก 3/2 คุณครูปานิสรานะคะลูกเอาละต่อไปเลยนี่เลยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะลูกผู้อำนวยการโรงเรียนของเราชื่อคุณครูอรดานะคะลูก ทีนี้เด็กๆเขียนชื่อเสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถวาดรูปนะลูกคุณครูตามจินตนาการของเด็กๆเลยครูเอครูแป้งเด็กๆเห็นอยู่แล้วทุกวันเลยนะคะลูกคุณครู ผู้อำนวยการหนูก็จินตนาการวาดเอาเลยคุณครูเป็นคุณครูผู้หญิงนะคะลูกเด็กสามารถจินตนาการวาดได้เลยแล้วถ้าไม่นั้นเดี๋ยวครูเอจะหารูปมาแปะให้เด็กๆดูว่าผู้อำนวยการของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคุณครูอรดาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะลูกลองดูทีนี้เรามาดูใบงานนะลูกใบงานของหน้านี้เลยสองหน้านี้เลยนะลูกสองหน้านี้เลยเป็นใบงานเห็นไหมลูกว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ ข้างบนนี้เขาถามว่าโรงเรียนของเราชื่อ นี่เลยเด็กๆเขียนนี่เลยลูกตัวหนังสือสีเหลืองลงไปเลย อนุบาลศึกษาปัญญา แล้วก็สำรวจว่าในภาพเนี่ยมีสถานที่อะไรบ้างโรงเรียนนะคะลูกแล้วก็ห้องเรียนนะคะลูกแล้วก็บุคคลที่เด็กๆควรรู้จักก็จะมีอะไรคุณครูภารโรงนะคะลูกแล้วก็ตัวนักเรียนเองอ๋อแล้วก็มีห้องอะไรลูกพยาบาลนะคะลูกห้องน้ำสนามเด็กเล่นของเรานั่นเอง ทีนี้มาถึงใบงานหน้านี้เลยที่เด็กจะต้องทำที่คุณครูเขียนไว้บนกระดานก็คือเห็นไหมลูกบุคคลสำคัญในโรงเรียนนะคะลูกช่องแรกชื่อฉันชื่อเด็กๆเขียนชื่อตัวเองไปเลยแล้วก็วาดรูปของตัวเองลงไปในช่องนี้นะคะลูกต่อไปเพื่อนสนิทนะลูกเพื่อนสนิทหนูชื่อหนูชอบใครเอ่ยสนิทกับใครที่สุดหนูก็เขียนชื่อแล้วก็วาดรูปเพื่อนลงไปเลย ต่อไปอันนี้ครูประจำชั้นที่ครูเอบอกว่าถ้าใครอยู่3/1ห้องครูเอก็เขียนชื่อครูเอไปใครอยู่3/2ก็เขียนชื่อครูแป้งไปนะคะลูกแล้วก็วาดรูปเลยตามที่เด็กเห็นในคลิปเลยนะคะลูกแล้วก็นี่เลยอันนี้เรียกว่าผู้อำนวยการนะคะลูกผู้อำนวยการเด็กๆก็เขียนชื่อคุณครูอรดาที่คุณครูเอเขียนไว้บนกระดานให้เด็กๆนะคะลูกแล้วก็วาดรูปตามนี้ได้เลยเอาละค่ะครูเอก็จบวิชาคณิตศาสตร์เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ